ครับผมสวัสดีครับผมมาดูชมแบบ ไม่รู้กี่ทุ่มแล้ว เพิ่งเสร็จธุระครับผมเดี๋ยวมาดูชมกันนะครับผมก็เดี๋ยวได้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้ก็ ที่ชุดเมื่อเช้านะครับผมก็มีจองไว้นะครับผมแล้วก็ จะให้เปลี่ยนบางต้นนะตัวนี้ไม่เอานะครับผมถูกต้องนะชมพูไม่ชอบสีชมพูชมพูไม่เอายกออกครับผม แล้วก็จะเอา เหลืองโกลเด้นชิคด้าแทน แต่ว่าผมว่าชมพูตัวนี้ก็สวยอยู่นะน่าจะเอานี่ออกไหมอันนี้จะเป็น กิ่งทำหักนะเอ้ยไก่ทำหัก เนี่ยรีบไปตอนแต่ก่อนอันนี้ต้นนี้ก็เล็กด้วย อันนี้บัวชมพูไม่เอาต้นนี้จะดีกว่านะหรือจะเอาตัวนี้แทนก็แล้วแต่นะก็ยังหรือจะไม่เอา สองต้นนี้เอาสี่ต้นนี้ก็ได้นะ ค่อยว่ากัน แต่ว่าผมว่านี่สวยแล้วนะเนี่ยมีชมพูตัวนี้อันนี้กีบดอกสวยมากนะอันนี้แข็งปุ๊กเลยนะเนี่ยไม้ชู ตัวนี้อันนี้สวยก็จริงนะบัวชมพูด้วยว่าไม้ไม่สมบูรณ์ ก็แล้วแต่นะเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนะสำหรับท่านที่จองเอาไว้ชุดนี้นะครับผมอันนี้จะเป็น นี่แหละ ไม่ผมเสียเวลามากแล้วผมทำงาน นะอันนี้พวกไม่สวยบอกว่าไม่สวยบอกเต็มปากเต็มคำว่าไม่สวยต้นโตโตนะไม่สวยผมพูดว่าไม่สวยก็คือไม่สวยนะบอกว่าแบบนี้ แต่ว่าท่านไหนจะเอาก็โอเคนะ250ใหญ่ๆ ไม่สวยนะบอกตรงแล้วไม่สวยนะบอกแล้วนะว่าไม่สวย แต่ว่าถ้าชอบก็โอเคแดงตัวนี้นะก็แดงแบบนี้แดงปึ๊ดปึ๊ดโอ้ยแดงปึ๊ดปึ๊ดเป็นวะแดงแดงอย่างนี้ ตัวนี้ก็แดง เป็นแดงที่ขี้เกียจแดงคนละตัวกันแดงก็แดงผมจะทำแดงอยู่ ถ้าดูกี่ก็เป็น10แดงนั่นแหละนะแดงคนละแบบนะแดงคนละแบบนะ อันนี้ขี้เกียจไม้นอนไม้ขี้เกียจ ตัวนี้สาม เสียบสามกิ่งสี่กิ่งนะนี่กิ่งหนึ่งตัวนี้ นี่แหละดอกช้ำแล้วนี่กิ่งหนึ่งนี่กิ่งหนึ่ง กิ่งเล็กกิ่งสีเล็กมากไม่โต ตามตัวนี้ เท่าไหร่ เอาแบบรวยเลยไหม เอาแบบไม่อยากขาย300ไป รวมส่ง300สามตัวนี้รวมส่ง ถ้าสนใจก็โอเคไม่สนใจก็เอาไว้ไม่ อยากรวยอยากรวยนะ <laughs> ผมเหนื่อยพอดีวันนี้เจอปัญหาเยอะมากเยอะเยอะเยอะสุดเลยต้องแก้งานชมตัวเองมีปัญหาก็เลยมานั่งแก้งานอยู่โอเคขอบคุณนะผมมาแค่นี้นะครับผมขอบคุณรู้สึกขอบคุณที่สุดเลยเดี๋ยวให้เจอกันใหม่ครับผมขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวชุดนี้ยังไม่ตกลงกันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมสวัสดีครับ